อ้าวทนายธรรมราชโพสต์เปิดศึกอีกแล้วนะครับทุกท่านหลังจากที่เจ็ดประจันบานนะครับ <laughs> ยังจะเอาคนที่แปดคนที่เก้าอีกเลยครับผมโอ้โหนะครับผม อลีเยอะเลยนะครับทีเนี้ยท่านมหาหมี ท้าดีเบต ทนายธรรมราชสวนกลับตอบคำถามเดียวผมก่อนว่าอย่างนั้น
กระบวนการมันจบแล้วครับ จบทุกอย่างแล้วครับรอแค่ระยะเวลาที่บอกว่าจบคือหนึ่งองค์กรสูงสุดคือมหาเถรสมาคม
ค่ะ
ท่านมีคำวินิจฉัยแล้วสองสำนักพุทธรับเรื่องมาจากมหาเถรสมาคมในการที่จะไปกล่าวโทษดำเนินคดีเร็วๆนี้ครับ
ค่ะ
แล้วสามชาวบ้านอย่างพวกเราเนี่ยไปกล่าวโทษเรียบร้อยคิดว่าเดือนหน้าก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีและสี่กระบวนการทุกอย่างของพม.ก็รอที่กระบวนการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ที่จะวินิจฉัยในวันที่สิบเจ็ดไต่สวนและคุ้มครองถ้าคุ้มครองเขาก็จะแยกพ่อกับแม่เด็กหรือให้อยู่ร่วมกันยังไงก็แล้วแต่แต่กฎหมายจะมีวิธีการหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่เพื่อแก้ไขปัญหา
เดี๋ยวนะทนายธรรมราชเจ้าคิดดีแล้วใช่หรือไม่จะดีเบต มาทุกท่าน มาอ่านต่อครับของทนายธรรมราชแกว่ายังไงนะ เรียนท่านมหาหมีที่ท้าผมดีเบตผมถามท่านเพียงคำถามเดียวว่าในพระไตรปิฎกเถรวาทมีเนื้อหาที่ระบุเรื่องความเชื่อไว้หรือไม่ ถ้าท่านไม่ตอบหรือไม่กล้าตอบในประเด็นนี้ท่านก็ควรหยุดวิพากษ์วิจารณ์ได้แล้วนะครับ ด้วยความเคารพอย่างกลางทนายธรรมราชว่าอย่างนั้น ส่วนอีกโพสต์หนึ่งนะครับต้องชื่นชมทนายธรรมราชจริงๆนะอยู่ภาคใต้แต่ไปรับงานที่ภาคเหนือ <laughs> สุดยอด นะผลคดีที่เชียงราย นะครับเห็นบอกว่าศาลยกฟ้องว่าอย่างนั้นนะครับ แกก็เลยขอบคุณขอขอบพระคุณท่านที่ไว้วางใจผม ให้ผมดูแลคดีให้ครับ คือทนายธรรมราชกำลังจะบอกว่าคนที่กำลังมีคดีกับแกอยู่ตอนนี้ อ่าก็อาจจะยกฟ้องหรือไม่อย่างไรนะครับผมก็ข่มเบาๆนะครับ <laughs> เอาก็ว่ากันไปนะครับ
ก็เลยงงว่าเอ๊ะเมื่อหน่วยงานรัฐ action แบบนี้เนี่ยมันก็เลยมีคำถามว่ามันมันจะจบแบบที่มหาหมีบอกจริงๆเหรอว่า
นี่ไง
ครับ
นี่มันมันมันแทบจะจบแล้วทุกอย่างมันชัดเจนแล้วมหาหมีมีความเห็นยังไงคะ
ครับ ครับคือผมย้อนกลับไปตรงนี้นิดหนึ่งครับที่ท่านอธิบดีท่านได้สัมภาษณ์และท่านรัฐมนตรีออกมาแก้ข่าวเมื่อวานนะครับที่จริงประชาชนเขาไม่ได้คาดหวังให้ท่านไปวินิจฉัยหลอกว่าเขา
อืม
ค่ะ
ผิดปกติหรือไม่ผิดปกติเนื่องจากว่าท่านไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญชาวบ้านเขารู้ครับเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นหรอกแต่ในในทางจรรยาบรรณของความเป็นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองใช่ไหมครับเรารับเรื่องมาเนี่ยเราก็ดำเนินการไปตามนั้นส่วนเรื่องอื่นก็ให้ผู้เชี่ยวชาญเขาพิจารณาใช่ไหมครับเรื่องที่หนึ่งแต่เรื่องที่สองเนี่ยในการให้สัมภาษณ์เนี่ยไปพาดพิงเรื่องศาสนาด้วย
อืม
ค่ะ
เนื่องจากนักข่าวถามว่าแล้วเขาไปกรณีพาดพิงเรื่องธรรมคำสอนในศาสนาพุทธคืออะไรท่านนั้นก็ให้สัมภาษณ์ทันทีว่าเป็นความเชื่อ จะเป็นความเชื่อได้ไงครับในเมื่อมหาเถรสมาคมท่านมีมติมาเรียบร้อยว่าเป็นลัทธิเป็นลัทธิเชื่อมจิตแล้วไม่มีความเชื่อดังกล่าวไม่ใช่ความเชื่อเป็นการพาดพิงศาสนาพุทธแล้วไม่มีหลักธรรมคำสอนในศาสนาพุทธเลย
ลัทธิกับความเชื่อไม่เหมือนกันถูกไหมคะ
ไม่เหมือนกันครับไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน พี่พี่พี่ถึงบอกไง พอเจ้าหน้าที่รัฐหรือเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเนี่ยตั้งแต่ที่ผมไปยื่นทีแรกเนี่ยเป็นซะแบบนี้แล้วไงคือกลายเป็นว่าสิ่งที่เรากำลังมองเห็นความผิดปกติแต่ไม่รู้ว่าคุณกลัวอะไรไม่รู้ว่า
ครับครับ
put the right man to the right job จริงเปล่าคุณเอาคนที่เรียนที่เหมาะสมกับงานมาทำงานตรงนี้คุณรู้จริงไหมทุกคนพยายามจะปฏิเสธเหมือนที่เราคุยกันครั้งที่แล้วคุณหมิวที่คุณหมิวบอกว่าต้องตั้งหน่วยงานใหม่พี่บอกไม่ต้องตั้ง
ครับ
อืมอืม
หรอก เหมือนเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยในกฎหมายพุทธศาสนามันมีบอกอยู่แล้วว่าใครเสียหายประชาชนเสียหายก็ฟ้องได้คือทุกอย่างเนี่ยพี่เชื่อว่ามันมันเชื่อมโยงกันหมดไม่ต้องไปตั้งหน่วยงานใหม่เพียงแค่คุณที่รู้หน้าที่ตัวเองเนี่ยอย่างเงี้ยพอออกมาปกป้องกันเองแล้วบอกว่าเฮ้ยมันเป็นลัทธิความเชื่อเอาทีนี้ใครจะทำอะไรก็ได้เนี่ย
อืมอืม ค่ะ
ครับ
คุณเป็นระดับรัฐมนตรีพัฒนามั่นคงความมั่นคงของมนุษย์แล้วคุณออกมาพูดว่าอ๋อมันเป็นเรื่องความเชื่อไปบอกว่าเรื่องนี้เป็นจริงๆความเชื่อนะมันถูกแต่คือคุณต้องเชื่อตามหลักพระไตรปิฎกไง
อืมอืม
ในเมื่อคำสั่งสอนมันอยู่ในพระไตรปิฎกคุณต้องเชื่อในหลักนั้นพระพุทธเจ้าไม่มีเชื่อมจิตก็ต้องเชื่อในหลักนั้นแต่ถ้าคุณบอกว่าเป็นเรื่องของความเชื่อแล้วบอกว่าการเชื่อมจิตมีจริงเอ้าอันนี้ไม่ใช่ความเชื่อละ
ค่ะ คือตอนนี้มันกลายเป็นว่าเราลองย้อนกลับไปสิคะเรื่องนี้พี่เคมาเปิดตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วเราเคยคุยกันแล้วหลายรอบแต่วันนี้มันเหมือนกับว่าเราเดินเป็นวงกลม
อันนี้ไง อันนี้ไง
มันไปไม่ถึงไหนเลยคราวที่แล้วนะคะมหาหมีอาจจะไม่ได้มาเราคุยกันว่าเอ๊ะเราจะต้องมีหน่วยงานกลางไหม
เออ
มารับผิดชอบเรื่องนี้โดยเฉพาะไม่ให้เขาโยนกันไปโยนกันมาแต่กลายเป็นว่าตอนนี้มันมันไปไม่ถึงไหนเลย
คืออย่างนี้ครับเมื่อกี้ผมยังกลับเรียนยังยังไม่จบครับก็คือว่ากระบวนการน่ะในมุมของผมซึ่งผมเป็นคนที่ศึกษาเรื่องพระธรรมวินัย
ค่ะ
แล้วก็เป็นนักกฎหมายด้วยกระบวนการมันจบแล้วครับ จบทุกอย่างแล้วครับรอแค่ระยะเวลาที่บอกว่าจบคือหนึ่งองค์กรสูงสุดคือมหาเถรสมาคม
ค่ะ
ท่านมีคำวินิจฉัยแล้วสองสำนักพุทธรับเรื่องมาจากมหาเถรสมาคมในการที่จะไปกล่าวโทษดำเนินคดีเร็วๆนี้ครับ
ค่ะ
แล้วสามชาวบ้านอย่างพวกเราเนี่ยไปกล่าวโทษเรียบร้อยคิดว่าเดือนหน้าก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีและสี่กระบวนการทุกอย่างของพม.ก็รอที่กระบวนการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ที่จะวินิจฉัยในวันที่สิบเจ็ดไต่สวนและคุ้มครองถ้าคุ้มครองเขาก็จะแยกพ่อกับแม่เด็กหรือให้อยู่ร่วมกันยังไงก็แล้วแต่แต่กฎหมายจะมีวิธีการหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่เพื่อแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหน่วยงานต่างๆไม่จำเป็นต้องมาให้ข่าวในลักษณะที่จะ
นี่
ฝ่ายตรงข้ามเอาไปเข้าข้างตัวเองหรอกครับเพราะว่ากระบวนการมันจบแล้ว
อ๋อคือรอให้เรื่องมันเดินไปตามกระบวนการแต่กลายเป็น
ถูกครับ
ใช่
ว่าระหว่างกระบวนการเนี่ยพอเจ้าหน้าที่รัฐออกมาให้ข่าวในลักษณะเป็นบวกกับครอบครัวนี้
มันเข้ามาหมดแล้ว
ใช
ถูกครับ
่
เขาก็เลยเอาไปขยายผลต่อได้
ดิ้นทุกกระบวนการใช่ครับ
อย่างอย่างที่พี่มหาหมีบอกแหละคือคำสั่งของอ่าสำนักพุทธ
ครับ
ค่ะ
มันจบแล้วตาม
ค่ะ
จบแล้ว
กระบวนการเนี่ยแต่ไอ้พมอะไรที่ออกมาเนี่ยรัฐมนตรีก็ควรจะเงียบ
อืม
เงียบ
บอกว่าโอเค สำนักพุทธออกมาพูดแล้วก็ว่ากันเป็นขบวนการไปสู่ขบวนการก็ไปว่ากัน
ท่านมีมติแล้ว ใช่ครับ ครับ
ไม่ควรออกมาปกป้องแล้วบอกว่าเอ้ยรู้จักสายตาดูนะคุณไม่ต้องแสดงความเห็นอะไรแล้วยิ่งยิ่งแสดงความเห็นเนี่ยมันยิ่งแย่ในสายตาพวกเรา
นะ ครับนักกฎหมายเขารู้แล้วครับว่ากระบวนการมันจบแล้ว
อ๋อ ค่ะหรืออย่างที่ครอบครัวเขานัดมิถุนายนสิบห้ามิถุนายนที่จะมีการแถลงต่อสื่อนะคิดว่าความเคลื่อนไหวเนี้ยมันเป็นความเคลื่อนไหวเพื่ออะไรคะ
เขาก็ดิ้นไง
ครับ ดิ้นทุกกระบวนการ แต่โดยกระบวนการกฎหมายในฐานะเราเป็นนักกฎหมายกระบวนการมันจบแล้วครับเพียงแต่ว่ารอแค่ระยะเวลา
อืม
ให้มันรัดกุมที่สุดแล้วเขาก็แจ้งความดำเนินคดีแล้วเขาก็ขึ้นกระบวนการศาลแค่นั้นเองครับทุกอย่างจบละ
อ๋อ หรือเป็นไปได้ไหมที่ที่เขาส่งตัวแทนไปที่สำนักพุทธเองเนี่ยเพื่อเอาคำตอบมาประกอบกับที่เขาแจ้งความที่ปอทด้วย
เนี่ย
เขาก็คงจะลวนลวนสำนักพุทธแจ้งความจับสำนักพุทธแจ้งความจับนู่นจับนี่ไปแล้วก็เอาข้อมูลมา ให้หาตำรวจว่านี่ไงเขาตอบมาแล้วว่าใช่หรือไม่ใช่เขาก็ต้องตอบว่าเป็นลัทธิอยู่แล้วล่ะครับก็
ค่ะ
มติมหาเถรสมาคมท่านก็เขียนชัดว่าเป็นลัทธิ
บอกเป็น
ค่ะ
แล้วลัทธิกับศาสนาต่างกันยังไงรู้ไหมครับผมอธิบายสั้นๆนิดหนึ่ง ศาสนาคือศาสนาความเชื่อคือความเชื่อลัทธิคือลัทธิสามอย่างคนละเรื่องนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ศาสนาเนี่ยก็คือพุทธพุทธเถรวาทหรือพุทธมหายานว่ากันไปคริสต์อิสลามหรือเซนหรืออะไรก็คือนี่คือศาสนาเป็นความเชื่อที่เขาจะมีธรรมนูญการปกครองเหมือนรัฐธรรมนูญเขาของเราคือพระไตรปิฎกคือบ้านพระพุทธเจ้า
ศาสนา อืม ค่ะ
อืม
ต้องเชื่อถ้าเชื่อตามเถรวาทต้องเอาตามนี้นะอย่าให้คลาดเคลื่อนอันนั้นจบ
อ๋อหรืออย่างคริสก็คัมภีร์ไบเบิล
ถูกต้องครับ
อ่าอ่าโอเค
แล้วก็อังกุราหรืออะไรก็ว่าไปไปละเมิดเขาไม่ได้นะครับละเมิดเราไม่ได้เช่นกันส่วนความเชื่อเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คุณจะเชื่ออะไรก็ได้คุณจะเชื่อว่าคุณเกิดเป็นอะไรก็ได้ไม่มีใครว่าแต่คุณห้ามไปแตะหลักการในศาสนาทุกศาสนา
อืมอืมอืม อืม
ใช่ไหมครับถ้าแตะเมื่อไหร่แล้วมาผสมปนเปปันคุณกลายเป็นลัทธิ เข้าใจยังครับลัทธิคือผลลัพธ์ของความเชื่อกับศาสนามารวมกันในอดีตเนี่ยเคยมีมาแล้วครับลัทธิที่เผาตัวครับ
อืมอ่าแบบนี้เห็นภาพ
พุทธศาสนาเผาตัวบูชาพระศรีอานมีมาตั้งแต่สมัยล้านนากรุงรัตนโกอยุธยาตอนต้นกลางและปลายจนถึงรัชกาลที่สี่เขาเรียกว่าลัทธิอนาคตวงศ์
ค่ะ
คือโบราณเนี่ยมันมีคัมภีร์อรรถกถาอยู่คัมภีร์หนึ่งบรรยาย ขยายความพระไตรปิฎกในเรื่องพระพุทธเจ้าห้าพระองค์
ค่ะ
กกุสันทโกนาคมนะ กัสสปะโคตมะและศรีอริยเมตเตยะ เขาอนาคตวงศ์ก็คือพูดถึงวงพระศรีอาน แล้วก็มีชาวบ้านที่เป็นชาวพุทธเราเนี่ยครับไอเดียบรรเจิดไปหยิบคัมภีร์ตัวนี้มาแล้วมาอธิบายเพิ่มว่าต้องเผาตัวแล้วก็ทรมานร่างกายถึงจะได้ไปเกิดในยุคพระศรีอานนำไปสู่การแล่เนื้อเถื่อหนังแล้วก็เผาตัวเองเป็นพุทธบูชาตายทุกปีครับแล้วนำไปสู่การที่รัชกาลที่สี่ท่านออกกฎหมายห้ามท่านบอกว่าพระกับคฤหัสถ์ฆราวาสที่เป็นชาวพุทธเนี่ยสอนทำผิดเพี้ยนนำไปสู่การเผาตัวถวายพระพุทธเจ้าเป็นความผิดใครทำมีโทษ
ของตัวเอง
ค่ะโอ้โหอันนี้ชัดเจนเลยนะคะลัทธิความเชื่อศาสนาแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวค่ะช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันต่อในมุมประเด็นสังคมบ้างเพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยที่เด็กแปดขวบและครอบครัวไปที่สน.ทองหล่อมันก็จะมีภาพตอนที่เด็กเดินออกมาแล้วแล้วเหมือนคนโห่
อันนี้ลัทธินะฮะคือลัทธิ
คือเขาก็วิ่งกลับไปนะคะสังคมก็ตั้งข้อสังเกตว่าขนาดคนโห่แค่นี้เด็กก็ยังมีความรู้สึกว่าเอ้ยเขารับไม่ไหวอะไรหรือเปล่าและถ้าเขาโตไปสิ่งที่เขาจะต้องเจอมันจะมีความร้ายแรงอะไรหรือไม่ในมุมของเด็กที่เราจะต้องช่วยกันปกป้อง